หลายคนพยายามถามครับว่าคาซูโยชิมิอุระเหตุใดคุณถึงสามารถยืนระยะในการเล่นลีกอาชีพได้อย่างยาวนานขนาดนี้ เคล็ดลับของคุณคืออะไร ถ้าเราจะพูดว่า มันเป็นเพราะคิงคาซูนั้น เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนให้ความเกรงใจ เขาจึงได้เล่นฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้มันอาจจะเป็นบทสรุปที่ง่ายเกินไปหน่อยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเดิมนะฮะ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายคอนเทนต์ครับพยายามเสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับก็แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ชวนคุยเรื่องของ คิงคาซูครับ คาซูโยชิมิอุระ ผมว่าใครที่เป็นแฟนฟุตบอลหรือโดยเฉพาะ แฟนๆทีมชาติญี่ปุ่นนะครับไม่มีใครไม่รู้จักครับ นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ และถึงทุกวันนี้นะฮะวัยแตะห้าสิบห้าปีแล้วครับ คิงคาซูก็ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเหตุผลอะไรครับที่ทำให้เขาค้าแข้งได้อย่างยาวนานขนาดนี้ใช่ครับการดูแลสภาพร่างกายเรื่องของความฟิตมันต้องวางเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะฮะคือมันต้องมีอยู่แล้วครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับมันมีการวิเคราะห์ออกมาครับแล้วมันเป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจด้วยครับว่า ด้วยสังคมและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นครับเอื้ออำนวยให้กับคิงคาซูนั้นสามารถค้าแข้ง ได้อย่างยาวนานครับมาจนถึงทุกวันนี้ได้รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามไปพร้อมกันนะครับถ้าเราจะมองไปถึงจุดเริ่มต้นโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ที่น่าสนใจมากครับสำหรับคิงคาซูครับ เขาเดินทางไป ค้าแข้งที่บราซิลตั้งแต่ยังไม่จบมัธยมปลายนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นในเจลีกในยุคก่อตั้งครับ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับสโมสรเวอร์ดี้คาวาซากิหรือว่าในชื่อปัจจุบันก็คือโตเกียวเวอร์ดี้นั่นแหละครับพาทีมคว้าแชมป์อย่างมากมายคาซูยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะและชาวญี่ปุ่นคนแรกครับที่เล่นในลีกอิตาลีครับโดยการย้ายไปเล่นให้กับเจนัว ในกันโชเซเรียอานะครับซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงเก้าห้า และเป็นดาวยิงตัวเก่งของทีมชาติญี่ปุ่นครับในช่วงทศวรรษ เก้าสิบ สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อก็คือณปัจจุบันครับ เขายังลงเล่นฟุตบอลอยู่ เล่นกับรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาครับ ภายใต้ต้นสังกัดก็คือ โยโกฮามา เอฟซี ครับเพียงแต่ว่าสัญญาปัจจุบันเนี่ยถูกซูซูกะพอยเกตเตอร์ครับยืมตัวไปใช้งาน ในปีนี้ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และแน่นอนครับทำให้เขากลายเป็นนักเตะอาชีพที่มีอายุมากที่สุดในโลกครับ ด้วยวัย ห้าสิบห้า ปี คิงคาซูยังเป็นเจ้าของสถิติอีกเยอะแยะมากมายครับ เป็นนักเตะอายุมากที่สุดในโลกที่ยิงประตูได้ในเกมลีก จากการรับรองของ Guinness Book นะครับเขายิงประตูชัยให้โยโกฮามา เอฟซี ครับเอาชนะซาสุปะคุซาสึกุมะครับในเกม JLeague ทู ครับ ด้วยวัย ห้าสิบ ปี กับอีก สิบสี่ วันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หลายคนพยายามถามครับว่าคาซูโยชิมิอุระเหตุใดคุณถึงสามารถยืนระยะในการเล่นลีกอาชีพได้อย่างยาวนานขนาดนี้ เคล็ดลับของคุณคืออะไรนะ ซึ่งทุกครั้งครับ คำตอบจากคิงคาซูมันก็ เรียบง่ายมากครับ บางครั้งเรียบง่ายจนจนเราคาดไม่ถึงคำตอบของเขาคือ ไม่ได้มีอะไรเป็นความลับเลยครับ แค่กินอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอมีความกระหายอยากอยู่เสมอ ทุ่มเท และสุดท้ายคือสิ่งนี้หัวใจครับนั่นคือคำตอบที่เขาพูดกับ The Athletic สื่อกีฬาออนไลน์ชั้นนำของอังกฤษนะครับเขาใช้หัวใจขับเคลื่อนชีวิตโดยตลอดครับตั้งแต่การไปเล่นที่บราซิลแบบไปตัวคนเดียวนะฮะ ตอนที่เป็นวัยรุ่น หรือการที่ต้องเอาชนะอคติในเรื่องของเชื้อชาติสมัยที่ไปเล่นในอิตาลีซึ่งมันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และอยู่ในวงการของฟุตบอล มาจนถึงทุกวันนี้อิบาลายาบครับคนนี้เป็นอดีตกองหน้าของโยโกฮามา เอฟซี นะครับซึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของคิงคาซูลายาบเคยบอกว่าเคยถามเหมือนกันนะว่าคุณไม่เคยอยากจะพักผ่อนบ้างเหรอไม่อยากจะไปทะเลบ้างเหรอ ไม่อยากจะไปนอนชิลๆที่ฮาวายบ้างเหรอ อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับแต่คำตอบก็คือเหมือนเดิมครับเขาบอกว่าเขารักฟุตบอลไม่อยากไปที่ไหน อยากเล่นฟุตบอลครับด้วยความเป็นมืออาชีพตรงนี้แหละครับระเบียบวินัย เป๊ะมากเข้มงวดมากเข้มงวดกับตัวเองเนี่ยแหละครับตื่นนอนตีห้า กินอาหารที่ดูแลโดยนักโภชนาการครับ แช่ตัวในอ่างน้ำแข็งหลังซ้อมเสร็จ ตรวจน้ำหนักและไขมันทุกวัน ไปซ้อมเพื่อรักษาความฟิตที่ก่อกวมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวทุกครั้ง เมื่อถึงช่วงปิดฤดูกาลนั่นคือวิถีชีวิตที่เขาทำมาโดยตลอดระยับเล่าต่อนะครับว่าตอนที่อยู่ด้วยกันครับที่โยโกฮามา เอฟซี คิงคาซูจะมาถึงก่อนเวลาซ้อมสองชั่วโมงครับก่อนทุกคนครับแล้วก็จะเกือบทุกครั้งครับที่เป็นคนสุดท้ายที่กลับบ้านแน่นอนครับสภาพร่างกายเขาช้าลงกว่าเดิมแน่ๆครับด้วยวัยนะฮะ แต่เทคนิคเซนส์มันสมองการสัมผัสบอล ทุกอย่างยังคงดีอยู่เขายังมีความฟิตยังมีความกระหาย เป็นคนที่เจ๋งมากครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ผมทึ่งก็คือ ความรักที่มีต่อเกมฟุตบอลผมหมายถึงเขารักในเกมการแข่งขันจริงๆนะฮะเวลาคนอื่นไปพักร้อนช่วง pre-season ทุกคนจะรู้ครับว่าคิงคาซูจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับแล้วก็ รักษาสภาพร่างกาย ดูแลความฟิตให้กับตัวเอง เป็นแบบนั้นมาโดยตลอดนั่นคือ ระเบียบวินัยครับซึ่งเป็นเป็นเรื่องพื้นฐาน ที่ต้องมีครับไม่งั้นคุณไม่สามารถเล่นฟุตบอลมาจนถึงอายุห้าสิบห้าได้แน่ๆแต่อีกหนึ่งจุดครับที่ มีนักวิเคราะห์หลายคนพูดถึง ก็คือเรื่องของ สังคมและวัฒนธรรมในประเทศญี่ปุ่นครับแม้ว่าระบบชนชั้นของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจะ สลายไปตั้งแต่สิ้นสมัยเอโดะครับก็คือปี หนึ่งหกศูนย์สาม ถึง หนึ่งแปดหกแปด ครับ แต่การแบ่งลำดับขั้นทางสังคม ยังคงฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมครับสิ่งที่มันสะท้อนให้มันเห็นชัดเจนก็คือเรื่องของภาษาในภาษาญี่ปุ่นครับมันจะมีการแบ่งชัดเจนว่าคำนี้สามารถใช้กับใครและห้ามใช้กับใคร มันจึงทำให้รูปแบบของภาษานั้นแตกต่างไปตามคู่สนทนาครับบ๊อบเมบลีครับคนนี้เป็นผู้บรรยายการแข่งขันฟุตบอลที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมากกว่า สิบหก ปีครับ เปิดเผยกับทาง Optus Sport ครับบอกว่าภาษาศาสตร์สังคมครับ เราสามารถสังเกตได้ว่า ภาษามันจะสะท้อนและมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมได้ตัวอย่างที่เห็นอย่างชัดเจนกับภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือระดับของภาษาที่มีวิธีการพูดหลายแบบ คือมันไม่ใช่เป็นแค่ คำแตกต่างแบบเล็กๆน้อยๆเพื่อแสดงออกถึงความเคารพอย่างภาษาภาษาอังกฤษอย่างเช่นแบบ คำว่า would you like แทนที่ของคำว่า do you want นะฮะหรือใส่คำว่า please หรือ thank you เข้าไปนะครับ เพื่อช่วยเสริมให้ประโยคนั้นมันดู มันดูสุภาพมันดูนอบน้อมอะไรประมาณนั้นแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนั้นครับ มันแตกต่างในรูปแบบของคำกริยาเลยครับคำกริยาทุกคำเนี่ยสามารถเปลี่ยนหรือถูกเปลี่ยนให้แสดงออกในรูปแบบที่ต่างกันครับขึ้นอยู่กับว่าคนที่พูดอยู่ และคนที่พูดด้วยคู่สนทนาเนี่ยนะ เป็นใครครับแต่ไม่ว่าแบบไหนครับมันจะมีความอาวุโสเข้ามาเกี่ยวข้องลูกค้ากับผู้ให้บริการหัวหน้ากับลูกน้องผู้ใหญ่กับเด็ก อาจารย์กับนักเรียน หรือรุ่นพี่รุ่นน้องมันเหมือนมีการจัดระบบ ตามลำดับขั้นมันไม่ใช่แค่ความสุภาพหรือความเคารพครับแต่มันเป็นการจัดระบบตามลำดับขั้นครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและถ้าพูดกันตามตรงก็คือคิงคาซูได้ประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างมากครับใช่ครับเรื่องการรักษาสภาพร่างกายความฟิตคือส่วนหนึ่งครับทำให้เขาค้าแข้งได้อย่างยาวนานครับแต่ว่าเรื่องของวัฒนธรรมการให้ความเคารพผู้อาวุโสของคนญี่ปุ่นนะฮะ คืออีกปัจจัยครับที่ทำให้เขารักษาสถานะของการเป็นนักเตะอาชีพได้บ๊อบเมบรีอธิบายต่อนะครับว่า คิงคาซูได้รับประโยชน์จากความจริงที่ว่าสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมแบบลำดับขั้นสังคมที่ให้ความเคารพต่อผู้อาวุโสครับเพราะมันมีสิ่งพิเศษบางอย่าง ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ช่วยอำนวยความสะดวกและทำให้ชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพของเขานั้นยืนยาวได้ซึ่งภาพลักษณ์มันก็เป็นประมาณนั้นครับคาซูโยชิมิอุระเป็นนักเตะที่ทุกคนให้ความเคารพครับเขาคือพี่ใหญ่ ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นทุกคนให้ความเกรงใจซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นครับสำหรับวัฒนธรรมการให้ความเคารพ ต่อผู้อาวุโสนะครับซึ่งมันแตกต่างจากแนวความคิดของชาวตะวันตกแน่ๆครับชอนแคโรครับอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวชาวอังกฤษครับ ที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นก็เปิดเผยในเรื่องนี้ครับบอกว่า ถ้าเป็นที่อังกฤษครับนักเตะจะถูกตัดสินจากสิ่งที่เขาทำในปัจจุบันในทางตรงกันข้ามการให้ความเคารพนักเตะจากความสำเร็จในอดีตของญี่ปุ่น มันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากครับต่อให้ผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยผ่านจุดพีคไปนานแล้วก็ตามสิ่งนี้เกี่ยวพันกันมากครับกับความสัมพันธ์แบบรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งอยู่ในทุกพื้นที่ของสังคมนั่นคือมุมมองของคนฝั่งตะวันตกครับทั้ง บ๊อบเมบรี แล้วก็ชอนแคโร ผู้สื่อข่าวรวมถึงผู้บรรยายฟุตบอลในญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราก็ค่อนข้างเห็นด้วยครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราจะพูดว่า มันเป็นเพราะคิงคาซูนั้น เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนให้ความเกรงใจ เขาจึงได้เล่นฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้มันอาจจะเป็นบทสรุปที่ง่ายเกินไปหน่อยครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรามองกันในภาพใหญ่ๆครับ ความยิ่งใหญ่ของเขาประสบการณ์ของเขา มันก็คู่ควรต่อการเคารพจริงๆครับการทำงานหนัก เพื่อสิ่งที่ผู้คนมักจะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับเพื่อนร่วมทีมในอดีตหรือว่าปัจจุบันคู่แข่งสื่อมวลชนผู้ชายคนนี้คือ คนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากจริงๆครับตั้งแต่วันแรกในการก่อตั้งเจลีกแล้วเขาก็ทำมาแบบนั้นครับด้วยระเบียบวินัยที่มันเข้มข้น ซึ่งถือเป็นแนวความคิดใหม่ในยุคนั้นนะครับ ทำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีครับสำหรับวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ในยุคตั้งไข่บ๊อบเมบรีก็ยอมรับครับว่าคาซูคือซูเปอร์สตาร์ครับการเป็นสตาร์ของญี่ปุ่นในยุคเริ่มต้นเจลีกยุคที่เจลีกได้รับความนิยมมากที่สุด และเข้ามาอยู่ภายใต้วัฒนธรรมร่วมสมัยของญี่ปุ่นตอนนี้เจลีกเติบโตขึ้นไปไกลมากครับแข็งแกร่งมีความเสถียรภาพมากกว่าที่เป็นอยู่แต่ทุกคนครับไม่ว่าใครก็ตามแต่ถ้าคุณพูดถึงฟุตบอลญี่ปุ่นคาซูโยชิมิอุระยังเป็นคนที่โด่งดังที่สุดบทบาทของเขาในการสร้างเจลีกได้รับความนับถือมากครับเขาจึงไม่ใช่แค่เป็นนักเตะที่เล่นมานานครับ แต่เป็นนักเตะที่มีผลงานยอดเยี่ยมและอาจจะเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุด ในช่วงเวลาสำคัญที่สุด ของการพัฒนาวงการฟุตบอลญี่ปุ่นความโดดเด่นของเขาตั้งแต่เริ่มต้นครับเวอร์ดี้คาวาซากิ ยิง แปดสิบสอง ประตูใน สี่ ฤดูกาลแรก พาทีมคว้าแชมป์เจลีก สอง สมัยติดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของเจลีกทุกครั้งใน สี่ ฤดูกาลแรกทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยอุดมไปด้วยนักเตะต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับคนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้อีกคนก็คือบิสมาร์คครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่เคยเล่นอยู่กับเวอร์ดี้นะบอกว่า สำหรับผมนะครับ คาซูอยู่ใน list สิบ นักเตะคนแรกที่เก่งที่สุด ที่ผมเคยเล่นด้วยหรือว่าร่วมทีมด้วยเขาสามารถเล่นกับทีมไหนก็ได้ครับในบราซิล มีความแข็งแกร่งความเร็วและรู้ว่าทำประตูแบบไหนได้ รวมถึงมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นนักเตะที่มีวินัยมีความทะเยอทะยาน และชอบการซ้อม อย่างที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้ครับมันสะท้อนให้เห็นในภาพรวม ใหญ่ๆ ของฟุตบอลญี่ปุ่นครับถ้าเรามองว่าคาซูในวัย ห้าสิบห้า ปียังเป็นนักเตะอาชีพได้ ยังมีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่อายุแตะระดับ สี่สิบ ปีก็ยังลงเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างเช่นชินสุเกะ นากามูระครับ อยู่กับโยโกฮามา เอฟซี ยาสุฮิโตะ เอ็นโดะครับอยู่กับจูบิโล อิวาตะหรือชินจิโอโนะครับก็ยังมีชื่ออยู่ในทีมของคอนซาโดเร ซัปโปโรมันผสมผสานกันครับระหว่างตัวบุคคล ที่มุ่งมั่นระเบียบวินัยเข้มข้นรักในการเล่นฟุตบอล และพร้อมจะลงเล่น กับเรื่องของสังคมวัฒนธรรมที่พร้อมจะ ยกย่องใครก็ตามแต่ครับที่ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จ และเป็นซูเปอร์สตาร์ถ้าหากเขาคนนั้น ยังมีความพร้อมในการลงเล่นนะด้วยเหตุนี้ครับไม่ว่า สภาพร่างกายของคาซูจะถดถอยแค่ไหนหรือว่าจะมีส่วนร่วมกับเกมมากน้อยเพียงใดครับแต่ความเป็นสตาร์ของเขาครับ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตราบใดที่เขายังสวมสตั๊ด ลงขวดฟุตบอล ในฐานะของการเป็นผู้เล่นอาชีพได้เขาก็ยังคงทำมันต่อไปครับชอนแคโรสรุปไว้แบบนี้ครับบอกว่าความสำเร็จของคิงคาซูในช่วงเริ่มต้นเจลีก ไม่มีวันลดน้อยถอยลงไปครับ และสถิติที่เขาทำได้ในช่วงท้ายของอาชีพ ก็มีแต่จะเพิ่ม บารมี เพิ่มเติมมากขึ้นเขาได้รับการสถาปนาให้เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยครับ แบบเดียวกับที่ดิเอโกมาราโดน่าเป็นที่อาร์เจนตินา มรดกของเขามันยากที่จะเปลี่ยนแปลงนี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจครับณปัจจุบันครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แฟนบอลอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคาซูโยชิมิอุระลงเล่นให้กับโยโกฮาม่า เอฟซี นะครับเนื่องจากว่า เขาถูกปล่อยให้กับซูซูกะ พอยต์เกตเตอร์ครับทีมใน เจ เอฟ แอล หรือว่าลีกระดับดิวิชั่นสี่ครับของญี่ปุ่นยืมตัวไปใช้งานซึ่งที่นั่นครับมี ยาสึโตชิมิอุระครับพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นโค้ชอยู่ครับแต่การปรากฏตัวของคิงคาซูครับทุกครั้งเนี่ย ก็ยังสร้างความฮือฮาไม่เปลี่ยนแปลงครับตัวอย่างที่มันเห็นได้ชัดนะครับก็คือเกมที่เขาประเดิมสนามนัดแรกให้กับซูซูกะครับ สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาครับ มีแฟนบอลซื้อตั๋วเข้าชมฝีเท้าของเขาในสนามเหย้าเนี่ย มากถึง สี่พันสองร้อยหกสิบ คนกลายเป็นสถิติ ที่มากที่สุดของสโมสรทั้งที่ทีมเนี่ยอยู่ในระดับดิวิชั่นสี่นะครับแม้ว่าวันนั้นเขาจะทำอะไรไม่ได้มากครับยิงประตูไม่ได้ครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบห้า แต่ทีมก็ชนะ สองศูนย์ ครับสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นภาพสะท้อนถึงสถานะอันยิ่งใหญ่ของตัวเขาครับสถานะที่สูงส่งในวงการฟุตบอลญี่ปุ่น เป็นผู้บุกเบิกต้นแบบผู้ร่วมพัฒนา จนมาถึงผู้สืบสานครับ ในวัยเกือบเกือบหกสิบปีและเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญครับ ที่ทำให้ฟุตบอลของญี่ปุ่นนั้นเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าเราจะขมวดคำถามตั้งแต่ตอนต้นครับว่า กับวัยขนาดนี้ครับห้าสิบห้าแล้วยังเป็นนักเตะอาชีพได้อยู่ คำตอบคืออะไรนอกจากเรื่องส่วนตัวนะฮะ ความฟิตความทะเยอทะยานความรักต่อเกมฟุตบอลระเบียบวินัยที่มันเข้มข้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือความเป็นแบบอย่างนี่แหละครับการเป็นตัวอย่าง ที่ดีที่สุดครับ ในวงการฟุตบอลของญี่ปุ่น ไม่มีใครคาดหวังครับว่าคาซูลงไปแล้วต้องยิงประตูต้องโชว์ฟอร์มต้องเลี้ยงหลบ สามสี่ คนแต่ณปัจจุบันครับ แค่เขาไปปรากฏตัว สวมสตั๊ดลงไปวิ่ง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ กับการส่งต่อ แรงบันดาลใจครับ ให้กับผู้คนอื่นๆรวมถึงเด็กเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นมาซึ่งสำหรับตัวเขาแล้วคาซูโยชิมิอุระตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ครับว่าอาชีพนักฟุตบอลคือสิ่งเดียวที่เขาจะทำไป จนกว่า ลมหายใจสุดท้ายครับถ้าผมยังฟิต ผมก็จะเล่นต่อผมจะเล่นฟุตบอลไปจนตายนั่นคือคำพูดของ คิงคาซูครับ ยิ่งใหญ่ จนแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบได้ครับนี่คือหนึ่งใน ปูชนียบุคคลครับ ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น และอาจจะรวมถึงวงการฟุตบอลทั้งโลกด้วยซ้ำไป คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข เจ็ดแสน ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ